สวัสดีค่ะอีสานฝรั่งแฟมิลี่ค่ะ นี่สิมาเฮ็ดสเต็กพี่น้อง สเต็กซอสครีม กับซอสเนาะค่ะเนาะแต่ว่าขั้นแรกย่างสเต็กก่อนพี่น้อง กินกับมันฝรั่งค่ะแต่ว่ามันฝรั่งก็สินำไปผัดเด้อค่ะเด้ อย่างสเต็กก่อน สเต็กก็หมักเองนะพี่น้องจ๋าสเต็กก็หมักใส่เกลือ ใส่พริกไทย แล้วก็ผงปาปริก้า เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดน้ำซอสอยู่นะคะเนาะก็เลยใส่ใส่หน่อยค่ะเพราะว่า ย้านมันเค็มเนาะค่ะเนาะกับน้ำซอสอีกมันสิเค็ม ค่ะ ย่างสเต็กให้มันหอมๆก่อนน่ะ ใส่น้ำมันหน่อยๆพี่น้องจ๋า บ่ได้ใส่น้ำมันหลายเนาะค่ะเนาะ แล้วเราก็เฮ็ดซอสใส่ซอสซอสครีมเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิมา ผัดมันฝรั่งเนาะค่ะเนาะ มันฝรั่งต้มซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ต้มแล้วเราก็มา ผัด ผัดใส่หอมหัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ผัดใส่หอมหัวใหญ่ เราก็สิใส่ผงปรุงรส ใส่น้ำตาลจักหน่อยพี่น้อง ผัดแห้งๆเด้อพี่น้องจ๋า หรือว่าขะตอเพิ่นปราบเนาะค่ะเนาะเพิ่นเอิ้นบ้านเนี่ย บ้านเฮาก็เอิ้นผัดมันฝรั่งน่ะเนาะ เนาะ วันนี้ก็สิใส่ไข่หน่อยหนึ่งพี่น้องจ๋า ไข่หนึ่งฟองหรือว่าไข่สองฟองก็แล้วแต่เด้อค่ะเด้อ แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะเนาะใส่ไข่สองฟองก็ได้ แต่ว่ายายจอยใส่หน่วยเดียวพอพี่น้องจ๋า เพราะว่ามันมีสเต็กกินกับอยู่เนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮ็ดให้เด็กน้อยก็ใส่ไข่สองฟองก็ได้เพราะว่าเด็กน้อย บางทีเพิ่นบ่มักกินเนื้อกินหยังเนาะพี่น้องเนาะ ไปกินแต่มันฝรั่งผัดนี่อย่างเดียวเนาะ มันเฮาก็ฟักไว้หมองนี้พี่น้องจ้า วันนี้ยายจ้อยก็เฮ็ดครีมเนาะค่ะเนาะซอสเฮ็ดครีม เอาสลัดเอาวิปปิ้งครีมเนี่ยพี่น้อง เฮาก็แบ่งอันนี้ออกใส่กันเนาะค่ะเนาะนี่ใส่นี่เลย ใส่ไฟอ่อนเด้อพี่น้องเด้อ คันใส่ไฟแห้งแล้วมันมันสิไหม้ ยายจ้อยบ่ใส่พริกไทยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า ใส่ในสเต็กแล้ว ย่านพ่อใหญ่เพิ่นเผ็ดเนาะค่ะเนาะ เพราะเพิ่นบ่กินเผ็ด ก็สิใส่ผงปาปริก้า เพราะว่ามันฝรั่งเฮาก็ปรุงแล้วเนาะค่ะเนาะ มันฝรั่งเฮาก็ปรุงแล้ว เอาสเต็กลงบัดนี้พี่น้อง สเต็กที่เฮาทอดแล้วเนาะ ลงคลุกกัน กินกับมันฝรั่งเด้อพี่น้องจ้ะมันฝรั่งผัด บัดนี้เฮาก็มา พร้อมกินนะพี่น้องบัดนี้ พร้อมทานเลย ตักใส่จานเนาะค่ะเนาะ นี่เลยจ้า กระต๊อเพิ่นปราดกับสเต็กเนาะค่ะเนาะ ซอสครีมค่ะ จากช่องอีสานฝรั่งนำเสนอและพี่น้องเด้ออีสานฝรั่งแฟมิลี่ขอขอบคุณพี่น้อง ที่เขามาเมืองเนาะค่ะเนาะเขามารับชมเขามากด ติดตามกดไลค์ให้ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ จากช่องอีสานฝรั่งแฟมิลี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ อาหารพ่อใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วแล้วพี่น้องจ๋า